สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่อะตอมคือหนูนี่เอง
เปิดได้เลย
จะมา แกะกล่องอันนี้
ใครส่งมาคะ
ป้าเดือน มาดูกัน
หนูรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ไม่รู้อันนี้อะไร นี่แต่เหมือน ลองเอาไปดูเอง
วันเกิดใครอะแตม
วันเกิดอะตอมหนูขอดูก่อน
เฮ้ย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  อะไร เฮ้ย ทุกคน อันนี้กระเป๋าใคร
แตมเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิยู
เฮ้ย
แตมแตมวันเกิดใครแตมแตม
หนูไม่รู้
เฮ้ยอันนี้ด้วย
ขอดูก่อน
มีจดหมายมาด้วยค่ะทุกคน
เฮ้ยมีโนสเกะด้วย
นี่ค่ะจดหมาย
อ่านออกไหม
นี่คือ
ไม่ออกแม่อ่านให้หน่อย
มันก็มีกิยูอยู่อะ
มีโนสเกะ
เฮ้ยเรามาแกะกันเถอะ
โอเคแกะอันนี้ก่อนเลย
โอเค
แตมแกะแต่ไม่ต้องแกะนี้แตมแกะเนี้ย
โอเคมีทันจิโร่ด้วยเหรอ
ไม่มีกิยูด้วย
มี แป๊บนึง ขอกรรไกรหน่อย
อันนี้อะไรไม่รู้นะ ตัวสมุดนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
แกะนี้กันเถอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ที่ตั้ง วางค่ะ
ขอ กันไกร
อันนี้เราต้อง
อ่ะ
หนูต้องใช้ต่อ
หนูทำได้เหรอ ด้วยความระมัดระวัง
อุ้ยทุกคน
มาแม่ทำให้ดีกว่าแม่ทำให้ดีกว่า มันจะหนีบมือมาไม่ต้องหรอกลูก
เราต้องมาต่อนะทุกคน
แม่
อุ้ยพี่จะใช้แกะ
ตากิยูหล่น
เนซุโกะนะ
ตากิยูหล่น
ใช้ฉีกได้เลยฉีกได้เลยค่ะ
ตากิยูหล่นค่ะทุกคนตากิยูหล่นอะตอมตากิยูหล่น
นี่ทุกค
ไม่ใช่
น มีดาบยูด้วยเหรอ
ป้าเดือนนี่ส่งมาให้ทั้งตอมทั้งแตมแล้วก็แม่อุ้มเลยหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมมีโลชั่น
ใช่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 
มีมาร์กหน้าด้วยอันนั้นกระเป๋าใครอ่ะ
เป่าหนู
ไหนลองสะพายนี่เข้ากับชุดเลยอ่ะ ชุดสีขาวดำกระเป๋าก็เป็นสีดำแล้วก็มีลิปด้วยนะ ไหนหันมาดูซิลองทำท่าเดินแบบด้วย โอเค
นี่นะทุกคน
เอาใส่ดาบกิยูไม่ได้ค่ะทุกคน
เราวางไว้ตรงนี้นะอันนี้อะไรไม่รู้เนาะ เดี๋ยวพี่ลองมาต่อ
ไม่ใช่จิ้มข้างบนนะอย่างนั้นนะคะ ทำตรงๆสิตั้งมันไว้ตั้งมันไว้
อย่างนี้เหรอ
ตั้งไว้กับพื้นพี่แตมตั้งไว้กับพื้นเออแล้วก็กดลงไป ได้ไหม
อันเนี้ย
ไม่ได้
มันแล้วมันไว้ทำอะไร
ได้แล้วนะ
นี่ภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
อันนี้เรียกว่าอะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อเนซึโกะอิโนสุเกะเลย
ทันจิโร่อยู่ข้างหน้าดิ
ทันจิโร่
ทันจิโร่อยู่ข้างหน้าบ้าสิเอากิยูอยู่ข้างหน้าเลย
แล้วใครเป็นตัวไหนใครชอบตัวไหน
หนูชอบตัวนี้หนูชอบตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
เนซึโกะค่ะ
ของพี่ตอมชื่ออะไรคะ
กิยูค่ะ
ของตัวข้อทิพย์
เขาทิพย์ชื่ออะไรคะ
ทันจิโร่
ทันจิโร่หยิบไปวางไว้เลยแล้วก็ไปเล่นกันเลยค่ะ
เย้
ลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe